คอดครับสวัสดีครับ Captain Joe ครับ ตอนนี้อยู่สะปันครับผม นี่ดูวิวภูเขาครับตัน ตอนนี้เป็นรีสอร์ทหมดแล้ว นอนกันอยู่ตรงนี้คืนนี้ หมู่บ้านสะปันยินดีต้อนรับครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ไกลหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้รับชมนะครับ แคมปิ้ง ด้านล่างเป็น ลำน้ำ นี่ ดูวิวสักก่อนนี่ มากระโต่งครับมากระโต่งพี่โต่งเชียงใหม่ฮะ นี่พี่โต่งไทยหบอยู่ครับ นี่ครับลำน้ำเล่นน้ำได้นะฮะแถวๆนี้ ตรงโน้น สะพานสะพานเขาถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวปลาเดินนะครับ รับชมนี่ ไป ประมาณนี้ฮะ บรรยากาศบ้านสะปัน อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับผมนี่ ร้านค้าชุมชน สะปัน รีสอร์ทนี่ พื้นที่สำหรับผู้พักอาศัย ก็ จะเป็นบ้าน จะบ้านนะแล้วก็ พอดีการท่องเที่ยวมันบูมมันมันสวย เป็นก็เลยทำเป็นรีสอร์ทครับ นี่เราจะเป็นบ้านไม้นะยกสูงนิดหน่อยนี่ ช่วงนี้จะเป็นช่วง เลือกตั้งนะ เลือกตั้งท้องถิ่นครับ ไฟเลี้ยวกับบาเปิดเขาจะหู้หรือเปล่าเนี่ย ด้านซ้ายนี่เป็นภูพญาโฮมสเตย์ครับนี่ โต้งพี่โต้งพี่โต้งพี่โต้ง หาใครถูกแล้ว โอ้มาจากกรุงเทพนะครับ แกงเบสสปา ขึ้นได้อีกก็ได้นะครับ แต่มาพัก ริมน้ำครับ มีก๋วยเตี๋ยวหมูจุ่มด้วยนะครับ ลาบขมต้มแซ่บนี่ร้านร้าน ร้านนี้ขายเบียร์ครับ หมูปิ้งหมูปิ้งก็มีครับ <coughs> ข้าวเหนียวหมูปิ้ง สวัสดีครับ มันมาคนเยอะวะครับ
บ่เยอะเจ้าสองวันที่ผ่านมาบ่เยอะ
ไม่เยอะเนาะ
วันนี้ก็บ่ค่อยเยอะวันนี้
วันนี้ ต้องวันเริ่มตั้งแต่วันศุกร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันนั้นก็วันศุกร์ก็บ่ค่อยมีเนาะ
อ๋อ ครับนี่ครับป้าครับ ขายของหมูปิ้ง <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะโต้งก็ จะใส่เบียร์อย่างเดียวเลยครับพี่โต้งเนี่ย
เดี๋ยวซื้อก่อนละ
เอาเลย <laughs> พี่โต้งใส่เบียร์ครับนะ ไปไปไป ใส่แล้ว
ผมดูแล้วผมหากระเจ้าดีกว่า
สปันครับคุย
เจ้าน่าจะ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศหมู่บ้านสปัน อ่าใครมาเจอคลิปของผมก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมครับผมจะถ่ายมาให้รับชมอีกครับ นี่มี ป้าไหนวะป้าป้าหมุน ปั๊มหลอดอ๋อ ปั๊มหลอด เนี่ย อ่าแถวนี้จะเป็นร้านค้านะครับร้านค้า กับแกมไก่ของชำ เพราะว่ามันใกล้ สะพานสะพานเขาจะแวะจอดถ่ายรูป ตรงสะพานนะฮะ <coughs> ขอโทษครับ ห่อแล้วก็มาเจอเย็นครับ เดี๋ยวใส่เบียร์ครับ อ่า ตะกี้ถามไม่กล้าบอกว่าสองสามวันนี่บอกใครมีคนเหรอ ลงไม่ยัง <laughs> นี่มาจากกรุงเทพแล้ว
ข้างล่างเนี่ยดีกว่าใช่ไหม
อ๋อ เขาจะจอกันประมาณนี้แล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปภูเขาก็ล้ำน้ำนะครับ เดี๋ยวผม พาเดินลงไปด้านล่างครับตรงนี้เป็นป้ายมันป้าย ป้ายแหล่งท่องเที่ยว บ่อเกลือสะปันครับ ตรงไหนตรง ตรงทางหูครับ <coughs> แม่งนุ่มเนี่ย ถ่ายเหรอ ถ่ายเหรอ
เปล่า คุณเสิร์ช น้ำตรงห้าง
อ๋อวิดีโอ
ไปตัว
อ๋อนี่ฮะบรรยากาศนะครับ
อยู่บนนะ
ฮะ
อยู่บนว่า
ลุ่ม ลุ่มมั้งเนี่ยไปเลย <coughs> นี่ครับบรรยากาศด้านบนสะพานนะครับนี่เป็นจะปะ <laughs> โอ้ เป็นจะถ่าย อ่าเป็นจะเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นมาถ่ายตรงสะพานนะ นี่ ตรงนี้ก็สวยครับ นี่พี่โต้งพี่โต้ง พี่โต้งหามุมแล้ว นี่นักท่องเที่ยวถ่ายรูปแฟนอยู่ด้านล่าง <laughs> เดี๋ยวเราลงไปครับเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน ว้าว ประมาณนี้เลยครับผม ลงมาด้านล่างแล้วฮะนี่ ประมาณนี้เลย นี่พี่โต้งทำงานอยู่ แฮฟ โต้ง ฝนตกก็โต้ง ตกไม่ตกครับนี่ก้อนนี้มาเลย อยู่ ล่างสะพานนะ พี่โต้งมาถ่ายรูปครับ เดินลงมาได้เลยนะครับ สวยงาม ประมาณนี้เลยครับผม สะพานสะปันนี่เฮ้ยเกือบรุด แหล่งโอโซน อะไรวะชั้นดีต้องที่สะปันนี่ มีป้ายบอกทางบนครับ เฮ้ยโต้งไม่เอาหรือว่ามาทำงานเหรอ มามาทำงานกันโต้ง โอเคครับกำลังจะขึ้นไปนะครับผม ว้าว ลงไม่เอาได้นะครับด้านล่าง ก็ ลงมาก็ระวังหน่อยนะครับ เป็นหิน ไป โอเค ฮะ โอเคครับไป เดี๋ยวทำบรรยากาศให้ชมครับ นี่สะพานสะปันครับ นี่ วิวครับ โอ้พระอาทิตย์ลงพอดีอะ แสงสีทองลงบนภูเขาอะสวยงาม นี่ เนี่ยแหล่งโอโซนชั้นดี ต้องที่สะปันนี่ ว้าว มีก๊อกน้ำเลยครับ ก๊อกน้ำ ป้ายป้าย ทางขวามือก็จะเป็น ร้านค้าและรีสอร์ทครับผม เส้นทางบ้านสะปันสองร้อยหก เอ้ยสองจุดหกร้อยเมตร ขึ้นอีกนะ ขึ้นอีกก็ได้ นี่เป็นห้องพักนะ นี่ใบเกิดลงมาแล้ว ตรงที่ผมพักนี่มันจะเป็นชุมชนนะเป็นของหมู่บ้านนะอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า
ไล่อยู่กะ
ทางจุดกลางเต็นท์สนามกีฬาหมู่บ้านสะปันครับ รับลูกค้าเฉพาะที่ได้รับการฉีดวัคซีนเท่านั้น หรือตรวจ เอ ที เค เจ็ดสิบสองชั่วโมงเท่านั้นครับ นี่ฮะ โอเคครับบาย ข้างในมีสองเตียตรง คือเขาถ่ายว่ะ ห้องน้ำตรงนี้
โคตรดีเลยวันนี้คนแบบเยอะนะ
หนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที่ นี่ ร้านที่กางเต็นท์ ประมาณนี้เลยครับผม ไม่น่าเป็นภูเขาครับ อ๋อมันมีสะพานหนึ่งเลยตรง
ฮะ
สะพานเพิ่งกระนี้เลยเหรอ
นี่มีหลายสะพาน
เอา ไปสะพานเพิ่งบ่
เที่ยวไปกะ
เฮ้ยเขี่ยมมอไซค์ไปกัน
วันเนี้ย
แต่ตอนนี้สะพานนี่หรือ
เขาไปไม่เจ้าอ่ะหมอกลงงามๆอ่ะ
อ๋อ มองลงฝั่งไหนวะ
พวกเดี๋ยวผมบินให้ก็ได้ผมบินโดรนให้ก็ได้แล้วเราก็ไปเอาเอาเอาเวลางามๆอ๋อไอ้โจ้ยไปไล่กะ
อ่า
มันตอนเจ้าแห่งงามพี่